ไปเถอะจ้า
เดี๋ยวมึงคอยดูนะเพื่อนนะ
แล้วฟังให้ดีด้วยนะ ไอ้หนุ่มสามคน จะดึงฟ้าให้ลงมาตัดอย่าดันน้ำให้ขึ้นมาสูง เฮ้ย กูนอนใกล้ๆห้องเนี้ยบอกเลยตรงนี้ว่า นะคะ กูชอบนอนแก้ผ้าเปลือยกายร่อนจอน มึงอย่าเข้าไปดู
อ๋อ ห้องคุณที่ติดป้ายว่าที่นี่หมาดุอะครับ
ไม่งั้นนั่นกง
อ๋อนั่นกงเหรอ
ใช่ฮะ
เขาเหมือนจะพูดไม่รู้เรื่อง
ก็เห็นเขาชี้ไหมล่ะ อยู่ใกล้ห้องนะ
หายไปไม่ถูกเลยชี้มั่วไปหมด กูนี่เกลียดเหลือเกินเลยพวกคนรวยดูถูกคนจนเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่ติดว่าเป็นพ่อซ่อนกลิ่นกูจะแทงให้ยับเลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอย่าไปเกลียดเขาเลย อย่าลืมนะนี่มื้อนี้เนี่ยวันนี้เรารอดตายได้ก็เพราะว่า เราได้กินข้าวบ้านพ่อของเขาและก็ได้พักที่บ้านของพ่อเขา
ก็รู้ แต่เราก็ช่วยเหลือลูกเขาไว้นะเพื่อนนะมึงก็มีพระคุณกับเขากูเนี่ยไม่ชอบเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะรีบไปเลยตื่นปุ๊บไปปั๊บเลย
ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปคิดมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องไปจากที่นี่แล้ว ยังไงพ่อเขาก็คือผู้มีพระคุณ
เออ
นะ
รีบตื่นแล้วก็รีบไปแล้วกันกูไม่อยากเห็นหน้าตะกอบว่ะ
ในตอนนี้ไอ้กล้วยไอ้กวงก็หลับแล้ว
ยัง
ยัง
กูก็เพิ่งเดินมาถึงเนี่ย
ทำไมหลับช้าจังวะ เออ ไม่สบายปะเนี่ยนอนไม่หลับเนี่ย
เนี่ย กูคนนะไม่ใช่ยีหลับ นึกจะหลับก็หลับเอ้า
กูจะพายไอ้ทองม้วนไปหาหมอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ให้กูมาเขาบอกรักษาให้ดีนะ มันแตก
คิดถึงน้องซ่อนกลิ่นจังเลย นอนไม่หลับ เรารู้ว่าไอ้กล้วยมันก็ชอบน้องซ่อนกลิ่นไอ้กวงเห็นเงียบๆแบบนี้ก็ไว้ใจไม่ได้ และต้องรีบชิงโอกาสนี้ไปตีสนิทกับน้องซ่อนกลิ่นให้มากกว่านี้
เป็นโอกาสของเจ้าแก้ว ไอ้กล้วยกวงหลับแล้วครับตอนนี้ทั้งสามก็มีใจรักสด
แหม
เฮ้ย
เจ้าดอกไม้มาเดียวก็หายก็เจ็บใจใจสิ้นดีเดี๋ยวจะชอบมาลีคนดีไปอยู่ที่ไหน
เฮ้ย
ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนฉันมาจะ นวลแม่พวงมาลัยลอยวน มาลัยมันล้นขอชาย ไม่มองขนาดนั้นนะ
ร้องเพลงพวงมาลัยน้ำใจได้ไง
โอ้ยมันละเมอมันละเมอเอ้ยไปไหน ไปเนี่ยไป มันละเมอมันละเมอที่แม่ เดี๋ยวไปเดเมอเดินตกบ้านตกช่องเขาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอีกเขาเนี่ย แข้งลาขาหัก ดูที่หน้ามันละเมอดีมันยังเก็บตังค์ไว้กับตัว ฝันว่าเป็นขโมยเจ้ามั้งมึง นอนนี่นะเอเอ เอ๊ะ
นี่คือจอมยุทธเด็ก แต่ละเว้น
แต่ละมือแต่ละเด นั่งเลยมึงนั่งเลย ไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวต้องผูกเชือกกับขาไว้ เวลามันไปไหนเราจะได้รู้
กล้วยมันจะไปไหน
อะไร
รู้นะ
ไปไหนไหนอ่ะกูไม่ได้กูจะไปเข้าห้องน้ำมา
อย่าดื้อกันได้มากพวกมึง โตๆกันแล้ว รู้นะว่าคิดอะไรกันอยู่อ่ะ
แน่นอน
เอาละครับ ด้วยความฉลาดของเจ้ากวง
หยุดแล้ว ยังอยู่
โอ้ ที่
รู้มากแล้วนะ ลุก
หารู้ไหมว่าเจ้าแก้ว เขาฉลาดกว่า โอ้โห เปลี่ยนจากขาตัวเองมาเป็นขาไอ้กล้วย ที่
โชคดีนะ
โอ้โหไม่ใส่ขาซะแล้วครับคล้องคอเลยครับ
ซ่อนกลิ่นไม่เป็นของกูอยู่แล้ว
ที่
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
สนุกไหมล่ะเอีย
มึงบ้าหรือเปล่า โอ้ยไอ้มามัดไว้มัวทั่วหมด ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไม่ได้การแล้วครับ
ไอ้พวก มันจะไปขึ้นหาเขาแน่เลย อยู่ไม่ได้
ไม่ว่าเจ้าแก้วเจ้ากล้วยเจ้ากวง
ฉันต้องไปให้ทันกว่ามัน
ก็มีความรักให้กับซ่อนกลิ่น
ดูสิ